คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่สูญเสียกำลังพลไประหว่างที่ผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดในช่วงเวลาที่ทหารสับเปลี่ยนกำลังนะคะทำให้ทหารเสียชีวิต1นายแล้วก็มีบาดเจ็บด้วยจะให้คุณผู้ชมได้ดูช่วงเวลาที่บันทึกภาพเอาไว้ได้ตอนที่เกิดเหตุระเบิดขึ้นค่ะ
แยกกันแยกกันเร็ว
นี่คือคลิปวิดีโอที่บันทึกเหตุลอบวางระเบิดที่เกิดขึ้นริมถนนสายหาดใหญ่ปัตตานี พื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลปากบาง อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา เมื่อช่วงเที่ยงวานนี้ค่ะ ในระหว่างเคลื่อนย้ายสับเปลี่ยนกำลังพลกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 15 มาจากตำบลคลองท่อมใต้ อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ จะไปยังกองพันทหารราบเชิงรุก อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะคะ สอบสวนทราบว่ากำลังทหารทั้งหมดนั้นเดินทางผ่านมา พอขบวนรถมาถึงจุดที่เกิดเหตุ ตอนนั้นเนี่ยมีผู้ก่อเหตุที่รออยู่แล้ว จุดชนวนระเบิดค่ะทำให้รถยนต์บรรทุกขนาด 2 ตัน ได้รับความเสียหายเล็กน้อย และกำลังพลเสียชีวิต 1 นาย บาดเจ็บ 6 นาย ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องวางแบบเร่งด่วน ชิ้นส่วนสังหารเหล็กเส้นตัดท่อนบรรจุอยู่ในถังแก๊สปิกนิกจุดชนวนด้วยระบบวิทยุสื่อสารผูกติดเอาไว้กับต้นไม้บริเวณเกาะกลางถนนหมายเลข 43 หาดใหญ่ปัตตานี บ้านคลองประดู่หมู่ที่ 4 ตำบลปากบาง อำเภอเทพาค่ะ
ครับคือหน่วยงานความมั่นคงนะฮะ ก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเหตุใดเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุจึงทราบวันและก็เวลานะครับในการสับเปลี่ยนกำลัง รวมถึงเลือกเวลาก่อเหตุได้ตรงกับขบวนรถที่สับเปลี่ยนกำลังพลขับผ่านมาพอดีด้วยนะครับ ตามรายงานในเบื้องต้นนะครับอย่างที่ผู้ชมได้เห็นภาพในตอนต้นนะฮะในช่วงเวลาแห่งความโกลาหลนะครับเพราะว่าถูกบอมไปแล้วไปผูกติดอยู่ที่บริเวณต้นไม้และคาดการณ์ครับว่าการจุดชนวนเนี่ยเกิดจากวิทยุสื่อสารหรือเปล่า ทีนี้เนี่ยนะครับ ทราบได้อย่างไรล่ะ ว่ามีการสับเปลี่ยนกำลังพลนะฮะในช่วงเวลานี้ มีหนอนข้างในหรือเปล่าทำไมถึงล่วงรู้เวลาได้แล้วการที่จะขับผ่านนะฮะคุณผู้ชมฮะคือเขาจะมีหน่วย cover เนี่ยคือ มีทั้งประกบหน้าประกบหลังแบบนี้แล้วนะครับแต่ว่ายังไปเกิดเหตุอีกนี่ฮะ โอ้ นี่ครับ
รู้เวลาแล้วก็ไปดักซุ่มไปวางวงจรวางระเบิดเอาไว้ในจุดนั้นอยู่แล้วนะคะรู้อยู่แล้วว่าจะผ่านมาทางเส้นทางนี้แล้วจังหวะที่รถเคลื่อนผ่านก็จุดชนวนระเบิดพอดีทำให้เกิดความสูญเสียขึ้นนะคะทางกองทัพสูญเสียกำลังพลไป1นายแล้วก็บาดเจ็บ6นายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นกลุ่มไหนกันแน่ที่เป็นคนก่อเหตุแต่ที่แน่ๆค่อนข้างที่จะชัดเจน
ครับ
ว่าทางด้านของกลุ่มผู้ก่อเหตุพุ่งเป้าไปที่ความพยายามจะทำร้ายเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการแกะรอยกันอยู่ค่ะ
ครับแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับทหารที่พลีชีพต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ